บี ที เอส ชวนสะสมพอยต์กับโปรแกรม BTS Challenge ติดทุกวันได้พอยต์ติดบ่อยๆ ได้เที่ยวฟรี เพียงผูกบัญชีกับแอปพลิเคชัน Rapid Rewards ทุกท่านสามารถสะสมพอยต์เมื่อเดินทางในเส้นทาง ยี่สิบสี่ สถานีบนสายสุขุมวิท สถานีหมอชิตถึงสถานีอ่อนนุช และสายสีลม สถานีสนามกีฬาแห่งชาติถึงสถานีสะพานตากสิน โดยพอยต์สามารถนำไปแลกคูปองเที่ยวเดินทางฟรี และสามารถเดินทางได้ถึง ยี่สิบหก สถานี รวมสถานีกรุงธนบุรี สถานีวงเวียนใหญ่ มากกว่านั้น พอยต์ยังนำไปแลกส่วนลดราคาสินค้า อาหาร เครื่องดื่มในราคาพิเศษ รวมถึงแลกของรางวัลพรีเมียม และนำไปร่วมสนุกกับเกมต่างๆ เพื่อชิงรางวัลได้อีกมากมาย พิเศษสุดๆ ใครที่เดินทางตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับพอยต์คูณสองไปเลย สำหรับโปรแกรม BTS Challenge มีผลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า